ไป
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 โอ้ย
ไปเดิน
ไปครับไป
อย่าตีโอ้ย
ไปเดิน
ไป
เดี๋ยวตาย
ไปตรงนู้นตรง
เร็วเร็ว
เดี๋ยวตาย
บ่อลาวา
เร็ว
ไป
นู่นเดินไป
เร็ว
ไปออก
ไป
ไปไป
มาออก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 มา
ไป
ไปไหนอะ
ออกมาออกมาออกมาเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปไหนอะ อะไร
อยู่ตรงกลางตรงกลาง
ที่ตรงนั้น
สาม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แหละ
เอ้า
ไป
เข้าไป
เอออีกสามนาทีอ่ะอีกสามนาทีเหลือวงบีบเออวงบีบเหลือหนึ่งนะดึงบล็อกนะ
เอ้ยเราออกไงอะ
ตายแล้วแกก็จะ
เอ้า
ไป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 ออก
ตาย
เออตาย
ออกไปไปไป
เอ้ย
แน่ตายแน่
เอ้ยอยู่ไปกลับกลับ
ไปไป
เฮ้ย
กลับ
กลับดี
ไปไป
โกง
กว่าไป
เอาพิมพ์ทับ
ไป
border ได้ไงอะโกง
กินข้าวเปล่านี่นี่อ่ะอยู่
ไม่ได้โกง
เอ้ยเอาข้าว
ไว้ ไม่ให้ไม่ให้ไปดีกว่า
เอ้ย
ไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่งไปมันไปกันหมดเลยเอาแล้วผมออกไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โห hardcore ด้วยไม่อยากฆ่าตัวตายเลยครับเอาไงดีวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยวงมันบีบเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยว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 ผมทำไงอะประตูนรกอยู่ตรงนู้นมันไปไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวสามนาทีเอ้ยทำไงดีวะเนี่ยอ๋อทำประตูนรกเพิ่มสิเออใช่ครับทุกคนเอออ๋อนี่ไงมีถังน้ำนี่ไงเราทำอย่างนี้นะครับทุกคนทำน้ำ infinity ก่อนโอเคแล้วก็แป๊บนะเอาถังลาวามาครับทุกคนแล้วก็ทำอย่างนี้ก็แบบนี้ครับนี่ไงทำประตูนรกเพิ่มขึ้นมาเลยเร็ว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 วงมาแล้ววงมาแล้วปึ๊บเฮ้ยทุกคนต้องรีบทำก่อนนะครับวงมันมาใกล้มาแล้ววงมันใกล้มาแล้วแล้วก็เออ เฮ้ย เฮ้ยจะทำทันไหมเนี่ย ปึ๊บเฮ้ยน้ำไหลเฮ้ยเกือบตกลาวาเดี๋ยวทุกคนผมต้องรีบทำก่อนเฮ้ยมันมาแล้ววงมาแล้วครับทุกคนเออยังไงเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ โอเคโอเคครับ เฮ้ยจะทันไหมเนี่ยผมต้องรีบก่อนนะครับปึ๊บโอเคแล้วก็เหลืออีกโอ้โหอีกหลายบล็อกเลยครับแป๊บนึงนะ รีบก่อนรีบก่อน จะทันเปล่าวะเนี่ยเอ้ยวงมันเริ่มมาแล้วครับวงมันเริ่มมาแล้วโอเค โอเคครับผมต้องรีบทำก่อนนะครับก่อนที่ถ้ามันถ้ามันสุดมากกว่านี้คือมันจะนี่ไม่ได้ มันจะออกไม่ได้ มันต้องแข่งกับเวลาด้วยนะแล้วก็ โอเคเดี๋ยวอีกสองบล็อกอีกสองบล็อกอีกสองบล็อกเร็วเอ้ยอ๋อผมมี flint กับ iron ingot พอดีโอเคมีไฟแช็กด้วยพอดีเลย พอดีเป๊ะโอเคครับต้องรีบทำต้องรีบทำจากนั้นเราก็จะทำอย่างนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ผิดบล็อกไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไงดีวะเนี่ยทุกครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจด้วยผมต้องหาวิธีแก้แค้นพวกเขานะครับตอนนี้ออกให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งแก้แค้นออกให้ได้ก่อนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนกันแล้วกันแล้วเร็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 วเฮ้ยวงเริ่มมาแล้วเออทางไหนวะเนี่ยเออแป๊บนึงนะ โอเคได้แล้วเอ้าโอเคได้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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคครับทุกคนไปน้ำกลับไปกลับโลกครับเอ้ยกลับนรกไปไปไปกลับไปไปไป โอเคครับทุกคนมาโผล่ในนรกแล้วตอนนี้ในนรกไม่มี border นะครับข้างหน้ามีหมู่บ้านในนรกนะครับก็คือหมู่บ้านของพวกผมเองแหละขอเข้าไปในหมู่บ้านก่อนละกันโอ้แล้วเลือดเหลือหนึ่งหัวใจกี้มันกดดันมากครับทุกคนมีเวลาด้วยอ่ะโอ้โหมีคนด้วยครับทุกคนต้องระวังก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปในหมู่บ้านก่อนไปไปไปโอ้คน เฮ้ยเห็นป่าวะน่ะเฮ้ยอุ้ยโอ้เกือบตกเราเข้ามาในบ้านหลังนี้เลยแล้วกันฮึบค่อยๆมาค่อยๆมาโอเคขออาหารมีอาหารไหมเนี่ยอาหารเฮ้ยอาหารแครอททองเออกินได้กินได้โอเคครับเรากินแครอททองแทนแล้วกันนะครับคลิปนี้โอเคกินก่อนเลือดไม่มีในกล่องนี้เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยทำไงนะเออ obsidian เอามาก่อนครับไม่รู้ว่าทำอะไรได้เอามาก่อนก็ ยาไอ อืมอันนี้ไม่เอาเออมันอะไรได้วะเนี่ยเออเกาะครับเอาเกาะมาเคยชุดเกาะแค่นี้ก็เอาก่อนแล้วก็เพชรเออเอามา อืมดาบแล้วก็แฟนพัดลมเหรอพัดลมเอามาทำอะไรพัดลมเอาเก็บมาก่อนครับเผื่อทำเป็นอะไรแบบนี้ได้เออลองคิดดูก่อนเฮ้ยมีคนมาทุกคนอะไรนะเมื่อกี้ โอเคมีกล้องส่องทางไกลด้วยครับเอามาไฟแช็กมีอยู่แล้ว ที่ขุดที่ขุดผมออกจากบ้านหลังนี้ก่อนมีคนอยู่หน้าบ้านไปแล้วเฮ้ยเสียงกระจกดังนะ
เสียงอะไรแตกวะ
เฮ้ย
มีเสียงอะไรแตกด้วยเหรอ
อืม
เออ
เอาไงดีวะเนี่ยทุกคนผมออกจากบ้านก่อนกระจกหน้าบ้านแตกเฮ้ย
เหมือนได้ยินเหมือน
มีคนมาเฮ้ยมีคนมาเต็มเลย
ไหนวะไม่เห็นมีแตกเลย
เอาเฮ้ยทำไมตรงนี้เป็นรูเนี่ย
เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ย
มีคนปวกแทะปวกแทะอีกแล้วเนี่ยแหละ
เอาปลวกแทะกระจกอืม
เอาไงดีวะโอเคครับโปรดแทะกระจกเข้าไปอีกตอนนี้ทำไงดีวะเนี่ยเออเข้าไปในนี้ไปฮึบโอเคลงไปด้านล่างครับโอ้ของอะไรเต็มเลยวะเนี่ย ลังอู้ redstone เอามาครับ redstone เออไปทำวงจรนะครับแล้วก็
ไปดูหอคอยหน่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ยเขามองไม่เห็นเออแล้วก็ เออทำของ netherite ไม่ได้อ่ะเอานี้แทนแล้วกันนะครับกางเกงเอ้ามันทำไงนะอ๋อผมทำไม่เป็นว่ะผมลืมเออมันมันต้องมีเครื่องทำไอ้นี่ก่อนอะเสียงอะไรอะเฮ้ยหูอย่ามองด้านล่างเลย
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย ทำอะไรข้างล่าง
แอบก่อนครับ
อ้าวสวัสดี
อุ้ยเพชรโอเคครับทำเป็นชุดเพชรก่อนนะทำชุดเพชรเลยโอเคครับ
โอ้ดี
หวัดดีหวัดดี
เฮ้ยมีคนมาเดี๋ยวผมต้องย่อก่อนนะครับเผื่อพวกเขาเห็นระวังระวังโอเค แล้วก็เอาหมวกรองเท้าโอเค ทิ้ง โอเคดาบใช้ดาบนี้ไปก่อนขี้เกียจครับครับมียาด้วยยาวิ่งเอ้ยยาล่องหนนี่ว่าเอ้ยยาล่องหนเฮ้ยเอามาไปเลยไปเลยเออเดี๋ยวผมเอาของที่ไม่จำเป็นเอาก่อนกินยาล่องหนครับไป โอเคครับ ไปแล้วมียาล่องหนแล้วโอเค นี่คืออากาศของเรานะครับนี่
อะไรวะ เดย์เปิดประตูเหรอ
ไป เฮ้ย
เปล่านี่ประตูเปิดอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
อ้าวเหรอ
เมื่อกี้ผมโดนยุงนรกกัด
นี่คืออะไรครับ
ฮะ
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 เดี๋ยวนะ
ไหนมียุงด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะยุงในนรกมันตัวมันตัวใหญ่กว่าคนอีกนะ
ไหนอ่ะ อืม
อะไรยุงนรกนะนี่คืออะไรอ่ะทุกคนอืมคืออะไรวะเนี่ยสองรูปภาพมีอะไรอ่ะเอ้ยเอาไปได้ด้วยครับเฮ้ยขุดไปเลยอ๋อเขาทำเป็นวงจรนี่ป่ะผมขุดเลยเอออันนี้คือราทางอะไรเนี่ยทำไมผมไม่เคยเห็นเลยวะเดี๋ยวเปิดประตูไปครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ยชุดก่อน netherite เอ้ยเอามาเฮ้ยเดี๋ยวผมค่อยใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาเห็นเฮ้ยมีคนมามีคนมาเฮ้ยต้องรีบ
ไป
เออ
ไปก่อนที่จะมีคนมาครับ
ตรงนี้มีทางด้วยเหรอ ทางอะไรวะเนี่ย
เอาพี่โถทำไปตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มี
เอาพี่พี่ทำเอง
อ๋อมีอะไรหรือเปล่าเรียกมา
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมา
หึ
เฮ้ย
เฮ้ยไหนวะ
เมื่อกี้ควันเอ๊ะเมื่อกี้ควันอะไรวะ
หึอะไรเนี่ยใครมาทิ้งอะไรไว้เนี่ย
ไปแล้วประตูเปิดเองไปแล้ว
เฮ้ยประตูเปิดเอง ผีหลอก
โหขโมยชุดเกราะไม่ได้ครับชุดเกราะ netherite ไปครับเฮ้ยเหลืออันไหนที่เราเอ้ยด้านบนตรงนี้มันด้านบนอยู่นี่ว่าดูซิว่ามันมีของอะไรที่เราจะแก้ไขได้บ้างโอ้ยเหลือหนึ่งนาทีครับทุกคนอุ้ยตรงนี้มีคนอีกเฮ้ยเฮ้ย
ว่า
ender pearl ครับ ender pearl
อืมเฮ้ยเอาทำไม Ender Pearl หายวะ
ไหน
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เอออยู่ดีๆก็หายไปเลยเว้ยเออ
ไม่รู้วะนอนอยู่ดีกว่าง่วง
อะไรเนี่ย
อุ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ
ไอ้นนท์เปล่าระวังนะ
เอออะไรวะ
เออโอเคของแค่นี้มันทำเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรวะนอนอยู่ดีๆยุงกัดอะไรวะฉีดยากันยุงแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมวิ่งไปก่อนโอ้หมู่บ้านในรกก็อันตรายมาครับเนี่ยไปครับอืมเดี๋ยวหาที่ทำกับดักก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูกับดักก่อนว่าเราจะเอากับดักไปอะไรทุกครับ
เออ
ช่วยเม้นมาด้วยนะครับทุกคนว่าอยากให้ผมทำกับดักอะไรนะคอมเมนต์มาเยอะๆเลยคอมเมนต์มาตอนนี้เลยก็ได้นะครับอยากให้ทำกับดักอะไรนะฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนกดติดตามได้จะสี่แสนแล้วแต่ตอนนี้ยาล่องหนใกล้จะหมดแล้วครับอีกยี่สิบวิเอาไงดีไหมเนี่ยถ้ายาล่องหนหมดเออหาที่ซ่อนก่อนหาที่ซ่อนก่อนเฮ้ยเก้าวิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนครับเก้าวิเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะประตูเปิดเอง
เอ้าเฮ้ยใส่ชุดก่อน
เฮ้ยอะไรนะ
โอ้ยไอ้นนท์นี่มา
เฮ้ย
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 ไหนไหนไหน
เฮ้ยเอา
เฮ้ยอะไรไหน
เฮ้ยเอาไหนอะ
เฮ้ยทุกคนยาล่องหนหมดเลยตอน
ไหน
เอ้ยออก
นี้เนี่ย
เฮ้ยตรงนี้นี่หว่า
มาได้ไงวะ
เฮ้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เอามาจาก border ได้ไงวะ
โอ้บอกไหนเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่คือคนที่มาเข้ามาขโมยของเหรอ
ข้ามัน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 
เฮ้ยเดี๋ยวออก
เฮ้ยเอ้าหาย
โหอะไรเนี่ยเอา
มาได้ไง border นะ
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ
เอาหาย
มันอยู่ในห้องลับมันอยู่ในห้องลับ
ไปไป
ตามไปตาม
ไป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 บูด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 ไปบูดบูด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยออกมาได้ไงวะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ไอ้นนท์
เฮ้ยหายไปไหนอะ
เก่งไงออกไม่ได้เพราะว่าเก่งออกมาจาก
โอ้ยตี
border เพราะเก่งไง
มันออกมาไม่ได้
นนท์นนท์ไปไหนวะ
กลับมานี่
โกงวะเนี่ย
โอ้ย
นี่ไง
ไอ้
ไปเอาอยู่ไหนอะ
งงอะสิทำไมถึงออกมาได้
นี่นี่
งงอะสิงงอะสิเป็นไงเป็นไงครับทุกคนเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำร้ายกัน
ไม่งงครับ เอ้ยทำไมอ่ะ
อย่างหนีดินนท์
เฮ้ย
หนีขึ้นหอคอยไป
หนี
โอ้ย
แก้วเหรอ
อีกแล้วหนีอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
โอ้หนีอีกแล้วเหรอ
อะไรอะไรหนีอะไร
ไปไป
มาสู้ดิ
โอ้ย
มันขุดมันขุดบล็อกอะไรวะ
โอ้ยทุกคน คือไม่ได้แล้วเออมี ender pearl อยู่นี่มามียังหนโอเค
จะหนีไปไหน
เอ้า
พี่โถพี่โถพี่โถนี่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 
เฮ้ยยา speed
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มาแค่แล้ว
โอ้ย
ไอ้นนท์
เอาตัวเรืองแสงอีกโอ้โห
มันขึ้นบนบ้านแล้ว
คนไม่มีดาบดีๆเลยอ่ะ
ลงไปเลย
เฮ้ย อืม
นี่คิดจะทำอะไรแค่ดาบทองโง่
มอบแล้วเถอะนนท์มอบเถอะ
โอ้ยดาบทองโอ้ยตกเฮ้ย
เออกลับมา
ๆลงไปแล้วเรื่องมันน่าจะเหลือน้อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตก
ยิงเฮ้ยตามไป
อย่าอย่าอย่า
ไหนอะ
ตามไม่ได้ไม่มีบล็อก
อย่าอย่าทำร้ายกันเดี๋ยวนี้มัน hardcore นะตายแล้วตายเลยนะ
นนท์เอาธนูไป
เออ hardcore แล้วไง hardcore แล้วไง
เออตายไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาลงหายไปไหนแล้ว
ตรงตรงนี้เหรอ
ไปครับ จะรอดไหมเนี่ย
เอาเอาเอา
ไม่ใช่อ่ะ
เอ้าอยู่ดีๆก็หายอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ นี่อะไรวะ
อืมเออทุกคนครับขอดูของในตัวก่อนนะครับว่ามันทำเฮ้ยมีคนมาเฮ้ย
ขึ้นดีกว่า
มันยังรอดอยู่
ไหนวะ
เจอป่ะเจอป่ะเจอป่ะ
เดี๋ยวผม พัดลมเหรอ
ไม่
ยัง
เฮ้ย
ออกมาได้ไงอ่ะเปิดแฮกเหรอ
ยังไม่เจอ
เฮ้ยครับทุกคนในของในตัวผมมีพัดลมอยู่ถ้าเดี๋ยวผมจะใช้พัดลมนะครับทุกคนเอาให้พัดให้พวกเขาตกลงไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนแบบว่าพัดลมใช่ป่ะพอพัดใช่ป่ะมันเป็นพัดลมแรงสูงนะครับถ้าเราใช้พัดลมใช่ไหมเอาให้พวกเขาแบบให้พวกเขาปลิวตกลงลงลาวาเงี้ยไปก่อนตรงนี้มีคนอยู่นี่มาเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยอย่าตามโอ้ย
อะไรอะไรนนท์หยุดเถอะหยุดเถอะนนท์จะไปไหน
โอ้ยพอแล้วพอแล้วทุกคนพอแล้วพอแล้ว
ไม่พอไม่พอไม่
ไม่
มา
ต้องพอ
พอหรอกมานี่
ตอนไหนเนี่ย
อะไรเหรอพี่โถมีอะไรเหรอ
มันหนีไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
อุ้ย
อืม
เอ้า
ไอ้นนท์
มันอยู่ไหน
เอ้าอยู่ไหนอีกแล้วอ่ะ
อย่า speed mode
เฮ้ย
เนี่ย
ครับ
ข้างบนข้างบน
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย
บนเหรอ
หลังคาหลังคา
บนนู้นบนนู้น
หลังคาหลังไหนแล้วมีหลายหลัง
ยิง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 
เฮ้ย
เอาก็หลังคาเนี่ยอยู่เนี่ย
เหลือเกิน ยิง
โอ้ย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 
ไอ้จูเก่งจังอะเฮ้ย
เปิดมันลงมา
เอาธนูไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงมาลงมา
ยิง
โอ้ยจะตายจะตายครับทุกคนอย่าอย่าเดี๋ยวตายทุกคนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เออมาตายเลย
ตายไปเลยตายไปเลย
โอ้ย
เออตายไปเลยไม่มีใครสน
อุ้ยธนูเรืองแสงด้วยโอ้ยมันเรืองแสงมัน
เฮ้ย
โดน
เรืองแสงจะตายแล้วจะตาย
ไนเปอร์
มันหนีออกไม่ได้แล้ว
แล้ว
เรืองแสงอยู่หนีไม่ได้
ไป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 
ตาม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 จังหวะนี้แหละตามเลย
ยังไงดีวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันเรืองแสงอ่ะ
โอ้ยตามไม่ทันเลยอ่ะ
หนีไปไหนแล้ววะ
อุ้ยโซแสงโอ้โห
โอ้ยทุกคนผมกลับโลกเอ้ยกลับโลกไม่ได้กลับโลกมี border เฮ้ยอย่ายิง
นี่ไงหนีไม่พ้นหรอกเรืองแสงอ่ะ
หนีนนท์
ยังไงดีวะเนี่ยปาไปไกลเลยกันเออ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเราไปเราไปไม่
เฮ้ยโอ้โหขึ้น
หนีไปไหนวะน่ะ
ได้
ไปข้างบนตามไม่
เฮ้ย
ไหลไม่ได้เลย
ได้อ่ะ
อะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่โถ
ไปแล้วนนท์
เฮ้ยพี่โถเจ้าเหรอ
ฮึบไปแล้วเฮ้ยจะวาไปไหนเนี่ย
โอ้ยมันหนีเก่งเกินว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตกลาวาครับทุกคนเฮ้ยทุกคนตกลาวาเฮ้ยเฮ้ยทั้งขึ้นเฮ้ย โอ้โหรอดโอ้โหวาโดนลงลาวานะครับทุกคนโอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับไม่น่าตามมาหรอกโอ้ตรงนี้มีไม้ขุดมาไว้ก่อนครับตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้เผื่อไปทำวงจรอะไรได้นะครับทุกคนโอเคตามที่บอกนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นวงจรพัดลมนะครับให้พวกเขาพัดตกลงไปนะครับโอเคอย่างนี้แล้วกันอันดับแรกคือหาพื้นที่ก่อนเลยไม่ต้องเอาไกลเกินเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าใจเดอร์พูตกลงลาวาซะแล้วโอเคครับไปไปทางนี้เดี๋ยวผมขอหาที่ทำกับดักดีๆก่อนนะครับทุกคนพวกเขาอยู่ตรงนู้นนะครับผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วโอเคตรงนี้นะครับเป็นลาโอ้โหตรงนี้มีปราสาทหมูด้วยครับทุกคนข้างล่างเป็นลาวานะครับทุกคนเออเราจะใช้พัดลมนะครับพัดให้เขาตกลงลาวาเลยกันนะครับเอาตรงไหนดีเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ใครมาต่อเลยเนี่ยเออตรงไหนดีครับเอาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะทำเป็นหลุมนะครับแล้วก็ให้พวกเขาตกลาวาไปนะครับทุกคนเริ่มทำตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวขุดไปขอบขอบลาวานะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทำกับดักสักครู่นะครับเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมทำกับดักเสร็จแล้วนะครับนี่มันก็จะเป็นพัดลมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งถ้าผมสับสวิตช์ปึ๊บนี่ถ้าผมไปไม่แต่ทีเดียวผมตายนะครับอ่าลองโยนบล็อกสิเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นถ้าผมสับใช่ปะพวกเขาก็จะตกลงไปตรงนี้นะครับทุกคนตกลงลาวาไปเลยนะครับโอเคมาก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกับดักก็เดี๋ยวไปเรียกพวกเขามาเลยนะกับดักนี้ค่อนข้างจะอันตรายเลยครับทุกคนปกติจะเอาลาวาทินทีหรือว่าอะไรแบบนี้มานะครับครั้งนี้เป็นพัดลมนะครับทุกคนก็มีใครมีไอเดียกับดักก็ลองคอมเมนต์มานะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปหาพวกเขาก่อนยาสเต็งยังไม่ได้ใช้เลยนี่ป่ะเราไม่ใช้นะครับเพราะว่าเราจะไม่ฆ่าโอเคครับข้างหน้าคือหมู่บ้านนะครับทุกคนไปไปเลยรีบรีบไปรีบรีบไปคนทุกคนอยู่ไหนกันน่ะเดี๋ยวไปหาทุกคนก่อนนะครับ ไปหาก่อนโอเค อยู่ตรงนี้กันสินะโอ้โหแล้วผมยังดาบทองอยู่เลยเฮ้ยหวัดดี
ไอ้ดอนไอ้ดอน
เอาเฮ้ย
หวัดดี
ฮะเอ้ามาได้
ไอ้ดอน
เออไหน
ไงอ่ะ
ไอ้นนท์
อะไรไงอะ
อืมกลับมาอีกแล้วเห
โอ้
ไปไหนนนท์จะไป
รอ
หนีหนีได้แล้วกลับมาทำไมอ่ะ
ไหนล่ะ
เฮ้ย
เออกลับมาทำไม
เฮ้ยหาย
ไปไหนไปไหนพาไปไหนวะน่ะ
เนี่ยเอาหายไปไหนอีกแล้ววะ
อะไรวะ
มานี่เลยมานี่เลยเอ้า
วันนี้เด
ไหนวะ
หนีไปหนี
โพหนีไป
ตรงไหน
ไปแต่แรกแกก็รอดแล้วรอบนี้แกตายจริงแน่แก
ไหนวะ
ไหนอะ
เออ
อยู่ไหนวะ
เอ้าหายไปไหนวะ
เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าใครจะตายโอเคนะ
เสียงอยู่แถวนี้มันอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
เออ
อยู่นี่
ไหนอะ
นี่ไหนอะ
อยู่นี่
อ๋อนั่นไงข้างล่าง
เอาแล้ว
โอ้โห
มานี่เลยมานี่เลย
นี่ยิงหมาไปก่อนเลย
เรา
ไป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 
จะรู้ไหมว่าใครจะตายรู้ไหมว่าใครตาย
อย่าหนีดิ
เอ็งนั่นแหละตาย
อย่าเอาแต่หนีดิแน่จริงอะ
นี่เว้ยขุดกระจกได้เว้ย
โอ้ยเออว่ะลืมทุกคน
นี่ไง
กระจกได้เว้ย
เอ้ยไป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 
มานี่เลยมานี่เลยเอาไปไหนอีกแล้ววะ
นี่ไง
ฮึบ
คนจริงเขาไม่หนีกัน
โอ้ยโอเคครับ
ไปขึ้นไปอีกแล้ว
มาเราต้องให้พวกเขามารวมกลุ่มกันก่อนนะครับทุกคนแล้วเราค่อยพาไปกับดักมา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 อุ้ย
หนีเก่งจังเลย
ไรทำอะไรทำอะไร
ดาบ ดาบ โอ้ยดาบพังดาบพัง
อืมยิงธนูอัดไปยิงธนูอัด
ต
โอ้ยจะตายแล้วครับจะตายแล้ว
ี
โอ้ยไป
เฮ้ยทุกคนผมวิ่งไปก่อนดีกว่าโอเคมามาดูกันเยอะเลยทุกคนอยู่นี่อยู่นี่
ยิงยิงยิง
ยิง
เฮ้ยโอ้ยจะตาย
ยิงธนูให้โดน
เฮ้ยทุกคนในกล่องนี้มียาอยู่ด้วยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไปดิไปดิไปตีฆ่ามัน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 
นี่ไงนี่ เฮ้ยมันจะหนีไปอีกแล้ว
เฮ้ยจะตายแล้วทุกคน
เอาขึ้นบันได
ก็ตายสิ
ตายไปสิใครสนนะก็จะให้ตายอยู่แล้ว
โอ้ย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 เฮ้ยอุ้ย
ไปไปแล้วไปแล้วไปนู่นนี่
เฮ้ยว้าไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยไป
พอแล้วพอแล้ว
ไปนู่น
อีกแล้วไปอีกแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเหลือหนึ่งหัวใจ
สนจะได้รู้ไปเลยใคร
เฮ้ยมันมันจะตายแล้วไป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 
จะรู้ไปเลยว่าใครอะตาย
โอ้ยโอ้ย
หนี
เฮ้ย
ไหนวะ
ไปไหน
ไอ้เฮ้ยยายายามันหมดแล้วตียิงยิงตี
รอดได้ไงวะ
ไม่โดนเลยวะ
หายไปไหนแล้ว
ซ่อนก่อนครับซ่อนก่อน
เอ้า
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนอ่ะ
ไหน
เฮ้ย
ไหน
เหลือครึ่งหัวใจเฮ้ย
นี่ตามมาดิ
เฮ้ยมันตามมามันตามมา
นอนหยุด
โอ้ย
ตี
ผมจะตาย โอเคเราพาไปกับดักเลยครับทุกคนถ้าไม่
อุ้ยอุ้ยเกือบตกลง
นอนหยุด
ไปกับดักเดี๋ยวมันจะตายก่อน
หนีไปไหนหนีเก่งจังวะ
โอเคครับไปไปเลยไปเลย เราวิ่งนานนะครับอยู่ไหนนะโอเคมันไม่อยู่แล้วไปทางนี้ มีฟินอยู่นี่มา
เฮ้ยจะหนีไปไหน
ไปไปรีบตามรีบตาม
เออ
นี่
รีบตามรีบตาม
จะหนีไปไหนนอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไหน
โอ้ย เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีไฟมันมีไฟ
อุ้ยอุ้ยพี่ติดไฟ
เล่นไฟเหรอเล่นไฟเหรอ
เล่นกับไฟเหรอชอบเล่นกับไฟเหรอโอ้
เฮ้ยเฮ้ยดับไฟดับไฟดับไฟได้เฮ้ยดับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟ
ไฟได้เว้ย
เฮ้ยมาหนีดิไปไหนเนี่ย
มานี่ไปไหนเนี่ย
ดับไฟได้เว้ยเฮ้ย
ไม่มีดาวครับ
ใครเอาข้ามทางหน่อยเออ
ไฟอะมัวแต่จุด
เฮ้ย
ดีดีดี
ไฟอะนนท์เฮ้ยหน้าผา
เฮ้ยเฮ้ยว้าไปแล้ว
ตี
เฮ้ยเฮ้ยนึง
ไปไปมีอ้อมอ้อมได้อ้อมได้
นี่ทางนี้
ทางสิ
อ้อมได้อ้อมได้อ้อมได้
ไปอ้อมไป
ไปไปไปอ้อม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 
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันอะไรนะ
จุดไฟทำไมนนท์จุดไฟทำไม
เฮ้ยเฮ้ยหลุมอะไรอีกเนี่ย
เอ้ย
เป็นไรเนี่ยชอบเล่นไฟเหรอ
เฮ้ยหลุมอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่หลุมอะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย
ตี
เฮ้ยไม่เป็นไรตามตาม
ไปไปไปลุยไปไป
อะไรเนี่ย
ตาม
เลย
ตามไป
โอ้
วิ่งอะไร
ตามไปเลย
ยทุกคนใครครับ
เรา เอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
โอ้ยนนท์มาตาม
ไป
อะไรเอ้ยอะไร
ไปไปไป
ฟิว
อะไรอะไร
ไป
ไปหมด
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยจมจมจม
ตกลาวาไปซะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตกลาวาไป
โอ้ยเออตายแล้วไม่
มันยังไม่ตายอีกตายใครยังรอดอยู่อ่ะใครยังรอด
เออ
ยังไม่ตายโว้ย
ขึ้นมาดิขึ้นมาเออตายโอ้ยทุกคนกับดักพัดลมเป็นไงบ้างตายไปหลายคนเลยครับนี่ดูนะปึ๊บ นี่โอ้โหถ้าผมไปด้วยใช่ป่ะผมก็ตายแต่ผมไม่ไปก็เป็นไงบ้างครับการแก้แค้นครั้งนี้นะครับแปลกใหม่ไหมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดดิ่งช่องผมด้วยนะครับจะสี่แสน sub แล้วนะครับทุกคนให้กดติดตามให้ถึงสี่แสนเลยนะครับข้างหน้าอยากให้แก้แค้นด้วยอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาตอนนี้เลยนะครับบ๊ายบาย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 